ช่วง Galaxy Mart
ขนมปังมาแล้วค่ะพี่นุ้ยค่ะ
จ้า
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ กินคู่กับขนมปัง
อ๋อเครื่องดื่ม
หืม
อืมอ่ะอันนี้แล้วกันนะจ๊ะลาเต้ขอเป็นอ่ากาแฟมอคค่าที่หนึ่ง
อะไรคะ กาแฟ กาแฟมอคค่า มอคค่าพี่เอก
จ้า
มอคค่าที่หนึ่งโอเค
อ่ะอ่ะ
จ้า
จัดให้
เดี๋ยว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 จ้าลาเต้
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงอะไรเอ่ย
พี่ อืมเปลี่ยนใจดีกว่า
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
ขอเป็นอ่ากาแฟคาปูชิโน่
อ๋อคาปูคาปูได้ไหมพี่เอกคาปู
แล้วกันนะอ่ะอ่ะ
เอาได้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 คา
คา
อ่ะ
ปูคาปู
ปูมันจะขมูไปไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
อ่ะคาป คะ
เปลี่ยนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะมัน
อะไรเอ่ย
คาปูมันจะ หวานไปไหมอ่ะแล้วกันนะ
อื ม
เป็นเอ่อเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่แล้วกัน
เอสเปรสโซ่เนาะ
ขอเป็นแบบว่าน้ำร้อนเก้าสิบห้าองศา
ร้อนเก้าสิบห้าองศาน้ำร้อน
นะจ๊ะ อ่า
น้ำร้อนเก้าสิบห้า
เออนาง
พอ
องศา
นางแบบเดี๋ยวคอแบบ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็เอ่อเอาใส่ช่องฟิตไว้ประมาณ
อ่า อ่ะพอร้อนแล้วใส่ฟรีซไว้ก่อน
อ่าฟิตประมาณสามนาทีนะเอาออกมาปุ๊บใส่ไมโครเวฟ
อ่า แล้ว ใส่ไมโครเวฟฟรีซเพื่อ
อ่า
ยังไง
จะเอามันเป็นรสชาติที่พี่ชอบ
เอาน้ำ
เอออืม
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้
ร้อนแล้วใส่ฟิต
อืม
ก็ได้เห็นว่าเป็นแบบลูกค้าแบบ
อ่าตายแล้ว
special อะไรอย่างงี้ อือหือ
พี่ลืม
อืม
ตาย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 
อะไรอีกอะคุณพี่คะอะไรอีก
ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับไงไปหาหมอคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่ได้ช่วงนี้กินกาแฟไม่ได้
อ้าว
เอ้าแล้วที่สั่งไปกาแฟไอ้เข้าฟิตเข้าเลยไม่
ตายแล้วลืมลืม
ยังไงไม่เอา
อืมเปลี่ยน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 
ยังไงเยอะไหมเราน่ะ
หืม
คิดก่อนก่อนสั่งน่ะ
อืม กับเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมอืมน้ำเปล่าแล้วกัน
เสียเวลาไหม น้ำเปล่าไปกินบ้าน
เออ
โอ้
อ๋อเหรอ
น้ำเปล่านี่ไปกิน
เรื่องเยอะ
ไม่อ่ะ
น้ำเปล่ากินที่บ้านก็ได้ไหม
อ๋อ
สั่งนิดเดียว
นี่ร้านกาแฟเจ๊นุ้ยโอ้โห
งั้น งั้นขนมขนมปังขอแล้วกันนะ
แน่ยังกินขนมปังอีก
ไม่ให้เอามานี่
โอ้